คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี กลับมาคุยเรื่องราวที่ใกล้เคียงเรื่องผีกันหน่อย
โอ้เรื่องนี้
จริงๆมันเกี่ยวกับผีนะ
ก็เกี่ยวอยู่นะ
เกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวนะ
เป็นความเชื่อที่คนอยากจะรู้เยอะด้วย
ครับ นั่นก็คือ
แล้วมันมีจริงเหรอครับ
นั่นสิ
ตายแล้วฟื้นเกิดใหม่
ตายแล้วฟื้น
เออ
เอาง่ายๆ โอเค คนเราเกิดมาแล้วก็ตาย
ครับ
แต่ตายแล้วฟื้นเนี่ยมันมีหลายหลายกรณีนะ อย่างเช่น
ฮะ
บางคนตายไปสองวันฟื้นศพยังไม่เน่า หรือบางคนเป็นเดือนแล้วฟื้นอีก
ครับ ครับ
เอาแล้วตอนนั้นศพไปอยู่ไหน
และแม้กระทั่งบางคนเนี่ยบางครอบครัวเขาบอกเลยพ่อแม่บอกไว้เลยว่าถ้าตายเนี่ยอย่าอย่าไปตอกตอกฝาโลงนะ
อะไรพวกนี้ อืม
เว้นเว้นไว้สักสองสามวันหรือหนึ่งสัปดาห์เผื่อฟื้นเออมันมีความเชื่อนั้นแล้วก็ท่องแดนนรกก็มี
เผื่อมันฟื้น อืม
อืม
ไปแล้วก็ตื่นมา
ได้ยินบ่อยเหมือนกัน ได้ยินบ่อยเหมือนกัน
ผมเคยได้ฟังเรื่องเล่าขนาดที่ว่าอะไรนะพังพังออกมาแล้วในระหว่างที่เขาเผาอยู่อะแล้วกระแทกแล้วต้องงัดกันออกมา
อืม ครับคือได้ยินเสียง
เอออันนี้แต่อันนี้เหมือนเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แต่เราก็ก็มาคุยกันด้วยวิเคราะห์ว่าเออมัน
หลายกรณี
มันเป็น ไอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้แล้วมันเกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรหรืออะไรพวกเนี้ยฮะ
ฮะ
ครับผม
คือจริงๆก็อาจจะต้องมองในเรื่องการตายก่อน
ครับ
อือฮึ
เพราะว่าไอ้ลักษณะการเคสของตายแล้วฟื้นเนี่ย ถ้าเอาปัจจุบันจริงๆเนี่ยค่อนข้างจะเจอยากแล้ว
ครับ
เนื่องจากว่าตายแล้วเราฉีดฟอร์มาลีน
ใช่
พอฉีดปุ๊บเนี่ยมันฟื้นไม่ได้แน่
เซลล์ในร่างกาย
มันมันไปหมดแต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ลักษณะตายแล้วฟื้นมันอาจจะมีหลายแบบคือบางคนไม่ได้ตายจริงก็มี
หยุดทำงาน ครับอือฮึ
แบบว่าเหมือนกับสลบไปหรือว่าอะไรบางอย่างทำให้คนรู้สึกว่าเขาตายแล้วก็เลยเอาไปอะไรต่างๆแล้วพอมันหายมันก็ฟื้นขึ้นมาก็มีแต่มันก็มีเคสที่เรียกได้ว่าตายไปจริงๆแล้วฟื้นกลับมา
อืม ครับ ครับ
ก็มี ซึ่งถ้าเกิดเราลองสรุปออกมาเป็นสักสามประเด็นใหญ่ๆที่เป็นลักษณะคล้ายๆของการตายแล้วฟื้นเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีเอาในเคสที่เหมือนกับตายจริงๆนะฮะ
ครับ
อย่างแรกก็คือตายจริงๆคือวิญญาณออกจากร่าง
อือฮึ
แต่ตายไปแล้วเหมือนที่ต้าเล่าอ่ะคือแบบไปเจอนรกแล้วก็ไปดูกรรมอะไรต่างๆแล้วกลับมาฟื้น
อืม ครับ ท่อง
ครับ
ขึ้นมาใหม่เคสที่สองคือยังไม่ได้ตายแต่คนนึกว่าตายอย่างเช่นพระบางท่านทำสมาธิแล้วถอดจิตไปเที่ยวสวรรค์นรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วร่างกายท่านก็แข็งแล้วก็ลมหายใจก็เหมือนไม่มีคนก็นึกว่าท่านตายแล้วก็เลยเอาท่านไปเผาไปอะไรต่างๆซึ่งจริงๆท่านอาจจะยังไม่ตาย
อืม ครับ
ก็มีนะครับ
อือฮึ
หรืออีกเคสหนึ่งที่พิสดารที่สุดคือตายจริงๆแต่ว่าตอนที่ฟื้นกลับมาไม่ใช่คนเดิมเป็นวิญญาณอื่นมาเข้าแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่
อืม ครับ
มันก็จะมีมีสามเคส
โห อันนี้เหมือนพวกหนังผีเลยนะฮะ
อะไรอย่างนั้นซึ่งมันมีจริงๆ
อะฮะ
เออเนี่ยถึงน่าสนใจ
ใช่
และอีกเคสหนึ่งก็
ทีนี้
ครับ
ก็คือ
ยังไง
อ่ะข้ามไป
อ่ะ อีกเคสหนึ่ง
อ่ะ
อันนั้นก็ปล่อยให้เขาเป็นว่ากันตามไปเรื่อง
อ่า
ครับ
ของเขานะฮะ
ก็ อ่าโอเค มันมีหลายเคส
มันมีหลายเคสแต่เราเอาเคสหลักๆที่มีความเป็นไปได้นะครับ
อ่ะ
ครับ
อย่างเคสแรกคือตายแล้ววิญญาณออกจากร่างไปไปนรกไปอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้คือถ้าเกิดในเชิง ความเชื่อก็คือลักษณะของคนที่พอตายปุ๊บเนี่ย อ่าอย่างที่ผมเคยบอกคือพอตายตาม อ่าตัวนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะมี ออกจากร่างไปเป็นสัมภเวสี
ครับใช่
ทีนี้ อ่ามันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพนักงานของในโลกของวิญญาณซึ่งพวกนี้ก็คืออ่าที่ที่เป็นหัวหน้าใหญ่ก็คือพญายมราช
อือฮึ ครับ
ซึ่งท่านจะมารับดวงวิญญาณไปถึงที่เราเป็นความเชื่อว่าจะมียมทูตมารับดวงวิญญาณไปแล้วก็พาไปตัดสินซึ่งไอ้การรับเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่าการมารับเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องไปแล้วจะต้องลงนรกเพราะว่าพญายมนั้นเป็นผู้ป้องกันไม่ให้เราลงนรกท่านยืนอยู่ในชั้นจาตุมในจุดต่อระหว่างจาตุมกับโลกกับนรก
อืม อืม ครับ อือฮึ
ยืนเพื่อคอยรอถามว่าเธอเคยทำความดีไหมถ้านึกถึงความดีออกตรงนั้นมันก็เป็นอาสันกรรมคือจิตสุดท้ายนึกถึงความดีคุณก็ไปสวรรค์หรือไปเกิดเป็นมนุษย์ก่อน
ครับ
แต่ทีนี้ เราต้องมาเสียเวลาเป็นสัมภเวสีวนเวียนอยู่เยอะมากกว่าจะถึงเวลาตรงนั้นแล้วเดินทางไปเพราะฉะนั้นยมทูตจึงเป็นเหมือนกับคนที่ทำหน้าที่ให้คุณได้รีบไปตรงนั้นได้เร็วขึ้น
อือฮึ
จะได้ไม่ต้องมานั่งวนเวียนอยู่เป็นร้อยเป็นพันปีแล้วถึงได้ค่อยไปแล้วก็ต้องไปรอตัดสินแล้วก็ลงนรกมันเสียเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดใครเจอยมทูตเนี่ยอย่าไปกลัวเพราะว่าจริงๆเขามาช่วยงานให้ให้เราไปได้เร็วขึ้น
อืม ครับ
อาจจะไม่ต้องลงนรกอาจจะขึ้นสวรรค์ก็ได้เพียงแต่ว่า ทีนี้ด้วยความที่ยมทูตเนี่ยเขาเป็น ลูกน้องของพญายมราชซึ่งทำหน้าที่นี้
ครับ
ทีนี้ลูกน้องมันก็เหมือนบริษัทอ่ะมันก็มีลูกน้องบางประเภทที่เป็นหัวหน้าที่เก่งก็มีมีลูกน้องกิ๊กก๊อกที่แบบทำงานผิดๆถูกๆบ้างก็มีเพราะว่าคนที่ทำงานพวกนี้เนื่องจากวิญญาณในโลกมันเยอะมากดังนั้นคนที่ทำหน้าที่พวกนี้บางครั้งไม่ใช่เทวดาอย่างเดียวเพราะเทวดาก็ทำไม่ไหว
ใช่ ครับ อืม
ก็อาจจะต้องมีการเอาผีต่างๆมาช่วยทำงาน
อืม
ทีนี้พอเป็นผีปุ๊บมันก็รู้บ้างไม่รู้บ้างจำชื่อผิดชื่อถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอมันมาเห็นคนนี้ชื่อคล้ายกันหน้าคล้ายกันอะไรประมาณนี้มันก็มาเอาเขาออกจากร่างไป
อืม
มันก็เลยทำให้เขาเหมือนกับเขาตาย
ครับ
ทีนี้พอออกจากร่างปุ๊บพอไปถึงตรงจุดที่พญายมราช พญายมราชท่านเป็นโพธิสัตว์ท่านมีบารมีเยอะท่านมีญาณอย่างรู้อยู่แล้วพอเห็นหน้าท่านก็รู้แล้วไอ้นี่ไม่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบไล่ให้กลับแต่ว่าส่วนใหญ่เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยท่านก็มักจะให้ไปดูนรกก่อน
ครับ
เพราะไหนๆมาแล้วคุณควรจะกลับไปทำประโยชน์และได้เห็นว่าเออตกนรกมันลำบากจริงๆนะมีคนนั้นคนนี้แล้วพอคนนั้นไปดูเสร็จก็อ่ะกลับไปส่งเพื่อจะได้กลับมาบอกคนที่มีชีวิตอยู่ว่าเออนรกมันมีจริงๆนะอย่าทำความชั่วนะอย่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเคสที่หนึ่งของตายแล้วฟื้นคือ
อืม ครับ อือฮึ ครับ
อืม
ตายแบบวิญญาณออกจากร่างจริงๆแต่ว่าไม่ใช่วาระที่เขาจะตาย
อือฮึ
เป็นเป็นวาระที่เหมือนกับว่าบังเอิญไปด้วยความผิดพลาดทางเทคนิคอะไรประมาณนี้
ครับ
คล้ายๆระบบคอม error
ระบบ error แล้ว
อะไรฮะอ่า
คอมยัง Error ได้
ใช่ผม
อะไรประมาณนี้
คนก็ยิ่ง Error ได้ง่าย
ว่ามันเป็นไปได้เลยนะคอมแบบมันเหมือนระบบเหมือน
ระบบ
ครับ
เพี้ยน
มันมันรวนได้ซึ่ง
ขนาดเล่นเกมมาริโอมาก่อนยังเป็นเลยกระโดดไปติดขอบข้างนอกอ่ะแล้วก็ค้างอะไรเงี้ยมัน
อะไรประมาณนั้นแต่คือมันเป็นเคสที่ไม่เกิดบ่อยเพราะปกติมันจะไม่มีความผิดพลาดแต่เนื่องจากพอมางานเยอะมากในบางครั้งให้ผีทำงานมันพลาดแต่ถ้าเทวดาทำเองก็ไม่พลาด
อะฮะ ครับ อืม ครับ
อันนี้คือเคสที่หนึ่งเคสที่สองคือยังไม่ตายแต่เรานึกว่าเขาตายอย่างคนที่ทำสมาธิหรือถอดจิตออกไปท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้เพราะว่าคนที่ทำสมาธิได้ลึกเนี่ย
อือฮึ ครับ
เขาจะแทบไม่หายใจเลยเพราะว่าแค่เราเข้าฌานในระดับสักประมาณฌานสองฌานสามเนี่ยเราเอานิ้วมาอังลมหายใจเราเองเนี่ยเราจะไม่รู้สึกถึงลมหายใจแล้วท้องก็ไม่กระเพื่อมแล้วแล้วก็ตัวก็จะแข็งนิ่งอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่รู้เห็นเฮ้ยตายแล้วนี่หว่าอะไรประมาณนี้แล้วเอาไปเผาเอาไปอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะทำให้เขากลับเข้าร่างไม่ได้
ครับ อืม ครับ
เขาก็จะตายจริงๆแต่ถ้าเกิดเอาไปไว้ในโรงเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เผายังไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนพวกนี้พอถึงเวลาเขากลับมาเขาก็สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้เหมือนกันแต่เคสนี้อาจจะเจอไม่เยอะเพราะมันต้องเป็นคนที่ชำนาญในการปฏิบัติและส่วนใหญ่พวกนี้ก่อนที่จะไปเนี่ยเขาจะบอกคนข้างนอกไว้เลยอย่างครูบาอาจารย์
อืม ครับ
อืม
จะบอกว่าห้ามเข้ามายุ่งกับฉันเจ็ดวันอย่างเงี้ยก็คือรู้แล้วว่าท่านจะต้องออกไปเพื่อไปดูอะไรบางอย่าง
ครับ
ก็จะไม่มีคนไปยุ่งกับท่านอะไรประมาณนี้
อือฮึ อืม
ส่วน
เคสที่สาม
เคสที่สามที่ต้าบอกว่าเออเหมือนในหนังจีนหรืออะไรประมาณ
ครับ
ครับ
นี้คือออกตายแล้วจริงๆแต่วิญญาณที่เข้ามาเป็นคนละคนกัน
อืม
เคสนี้ มักจะเกิดในกรณีพิเศษอย่างเช่นในกรณีของครูบาอาจารย์ในสายโลกอุดรหลวงปู่โลกอุดรก็คือสายหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยท่านทำหน้าที่ดูแลพระศาสนา
ครับ ครับ
ให้ครบ ห้าพัน ปีเพราะฉะนั้นงานท่านเนี่ยจะต้องทำต่อเนื่องตลอดแต่ทีนี้ด้วยความที่ต่อให้ท่านเป็นพระทรงอภิญญายังไงร่างกายมนุษย์มันก็อยู่ในกฎไตรลักษณ์อ่ะ
ครับ
จะฤทธิ์ยังไงมันก็ทรงร่างกายให้อยู่เกินสัก สองถึงสามร้อย ปีมันก็เกินธรรมชาติไปแล้วมันก็มันไม่ใช้ฤทธิ์ในการปรับธาตุไม่ได้แล้ว
อืม
ทีนี้ถ้าเกิด ท่านออกจากร่างนั้นแล้วท่านจะไปเข้าร่างใหม่เป็นเด็กไปเข้าท้องอย่างเงี้ยท่านก็ มันก็ต้องโตขึ้นมาเป็นเด็กยังไงมันก็ไม่รู้เรื่องทำอะไรก็ไม่ได้ช่วงนั้นก็จะเสียเวลาในการทำงานไปเป็นสิบ
ครับ
สิบปีกว่าที่ท่านจะฟื้น
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาก็จะใช้วิธีการพอใกล้ที่ ร่างนี้จะ หมดอายุจริงๆแล้วเขาจะเริ่มใช้ยานในการมองหาคนที่ใกล้จะหมดอายุไข เสร็จแล้วก็ พอไอ้คนนั้นหมดปุ๊บท่านจะถอดจิตจากร่างเดิมไปเข้าร่างนั้นแล้วก็ปรับธาตุร่างนั้นให้ฟื้นขึ้นมา
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ท่านจะเลือกร่างพวกชาวป่าชาวเขาเพราะว่าถ้าเกิดมาเลือกร่างคนในเมืองเนี่ยฟื้นมามีปัญหาแน่เพราะมันเคยมีเคสบางเคสที่แบบเข้าไปเข้าในร่างของชาวเมืองแล้วก็พอฟื้นขึ้นมาแล้วเขางงว่าอ้าวเฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นคนละคนจับไปเข้าโรงพยาบาลบ้าอะไรประมาณนี้ทั้งๆที่มันไม่ใช่หรืออย่างเคสที่เราอาจจะค่อนข้างรู้จักกันดีที่สุดอย่างหลวงพ่อโอภาสีอสมปรังมดเนี่ยตอนแรกที่ท่านมาอยู่ที่วัดบวรเนี่ยท่านชื่อพระมหาชวนแล้วก็เป็นพระที่ไม่ได้เล่นเรื่องฤทธิ์เรื่องกสิณอะไรเลย
อืม อืม ครับผม ครับ อืม
ชอบอ่านหนังสือปฏิบัติธรรมดาแล้วอยู่ดีๆวันนึง ท่านเดินออกมาแล้วบอกมหาชวนตายแล้วเราคือโอภาสีแล้วก็จุดไฟบูชาไฟเล่นฤทธิ์สามารถทำฤทธิ์อัศจรรย์ได้ต่างๆอันเนี้ยก็คือเคสนี้เลยคือแสดงว่ามหาชวนหมดอายุไข
อืม
แล้วมีพระที่อยู่ในดงสายหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยรู้แล้วว่ามหาชวนจะหมดท่านก็ถอดจิตมาเข้าร่างนี้เลย
อืม
อันนี้คือตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ในร่างใหม่
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งซึ่งอันนี้เจอได้ยากสุดต้องเป็นแบบครูบาอาจารย์สายอภิญญาจริงๆ
อืม ครับผม
แล้วถ้าอีกเคสหนึ่งเหมือนในหนัง
ครับ
ไอเคยดูไหมฮะเพชรซัฟฟารีอะไรสักอย่างสุสานหมาแมว
อันไหนครับ อือฮึ อ๋อ
อารมณ์แบบว่าตายไปแล้วแต่คนก็ทำพิธีแล้วเสร็จแล้วก็เป็นวิญญาณอื่นมาเข้าที่ชั่วร้าย
อ่าฮะ
อ๋อ
ผี
เอ่อถ้าเป็นวิญญาณอื่นเนี่ยเข้ายากเพราะว่าถ้าเป็นร่างของคนที่ออกไปด้วยการหมดอายุไขเนี่ยมันต้องใช้ฤทธิ์ในการปรับธาตุ
อืม
เพราะฉะนั้นพวกผีธรรมดาไม่มีกำลังในการที่จะมาปรับได้ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่เหมือนกับวิญญาณอื่นเข้าแทรกช่วงใกล้ตายเนี่ยคนนั้นยังไม่ได้ตายจริง
ครับ
เพียงแต่ว่าวิญญาณเขาอ่อนแรงลงเพราะว่ามันเหมือนใกล้จะตายมันก็เลยมีวิญญาณอื่นมาควบคุมได้
อืม
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดออกจากร่างไปแบบหมดอายุไขเนี่ยพวกผีกระจอกทั่วไปไม่สามารถปรับธาตุให้ฟื้นได้ต้องเป็นพวกพระทรงอภิญญาที่ทำได้
แล้วไม่เหมือนในหนังที่แบบย้ายย้ายวิญญาณกันสลับผู้ชายเปลี่ยนเป็นผู้หญิงอะไรพวกเนี้ย
อืม อ่า
หรือ
เออ
สลับสลับจิต
ว่าแบบ เออ error ไงระบบ error แล้วแบบช่วงตายเวลาใกล้เคียงกันแล้ววิญญาณสลับกัน
สลับอ่าอันนี้จะอันนี้จะมี
เข้าไปสลับร่าง
ถามว่าได้ไหม ค่อนข้างเป็นไปได้ยากเพราะว่าโดยจิตของมนุษย์เนี่ยมันผูกกับร่างกายอยู่แล้วถ้ามันจะสลับเลยแบบนั้นแสดงว่ามันต้องออกจากร่างโดยสมบูรณ์ไม่มีสายใยอยู่อย่างพวกคนที่ถอดจิตไปเนี่ยวิญญาณก็ออกไปเที่ยวก็จริงแต่มันมีสายใยโยงอยู่กับ
ครับ
ครับ
ร่างอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าออกไปอย่างนั้นแสดงมันต้องออกไปทั้งตัวถ้าออกไปทั้งตัวนั้นร่างนั้นต้องหมดอายุแล้ว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะมาสลับกันได้โดยโดยปกติ
ครับ แล้วบาง
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่า
อือฮึ
เวลามันจะมีระยะเวลาไหมครับคนเราตายไปประมาณ กี่วันแล้วมันฟื้นหรือไม่ฟื้นสมมติว่าในเคสที่สองเนี่ย ญาติเยิดหรือว่าลูกศิษย์ ก็ไม่แน่ใจสมมติพระอาจารย์หายไปหมดลมหายใจไปประมาณเจ็ดวันละ เดือนหนึ่งอย่างเงี้ยเราจะไปก็ไม่กล้าทำอะไร
คือ ถ้าถ้าเป็นเคสที่สองส่วนใหญ่คนไปจะสั่งไว้ก่อน
ครับ
เขาจะบอกไว้ก่อนเจ็ดวันนะสิบวันนะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินเจ็ดวัน
ครับ
มักจะไม่เกินเจ็ดวันเพราะว่าร่างกายมันก็ต้องได้รับอาหารได้รับอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้ส่วนใหญ่ถอดไปเขาก็จะไม่นานนอกจากบังเอิญไปเที่ยวแล้วเพลินเพราะว่าเวลาในสวรรค์เวลาอะไรมันมีการเดินที่ช้ากว่ามนุษย์บางครั้งไปเที่ยวแป๊บนึงกลับมาเอาตายแล้วผ่านไปห้าวันแล้วอะไรประมาณ
อือฮึ ครับ อืม
แล้วแล้วเวลาเพลินเนี่ยร่างกายมันมันจะเหมือนแช่แข็งไปด้วยไหมครับ
นี้ก็มี ก็คือ
หายไปปุ๊บก็คือร่างกายก็ยังถูก stop ไว้อะ
ใช่ร่างกายมันอยู่ในสภาวะฌานเพราะฉะนั้นการรับลมหายใจการรับอาหารอะไรเนี่ยมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นมันก็มีการ burn น้อยก็ทำให้ร่างกายมันสามารถอยู่สภาวะได้ค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นบางครั้งจึงทำให้เหมือนกับยังมีชีวิตอยู่อะไรประมาณเนี้ยก็มี
อืม
เหมือนกับที่เราเห็นว่าคนนี้นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรมาก
อยู่ได้นานนะ อ่ามันไม่ burn
เออเขาก็จะอยู่ได้นาน
อยู่ได้นานเพราะมันไม่ต้องขับถ่ายไม่ต้องอะไรเงี้ย
อ้าวเรื่องอย่างนี้ถ้าถ้าอย่างนี้ก็อยู่ได้เป็นเดือนดิครับ ตายไปแล้วเป็นเดือนแล้วก็กลับมาใหม่ได้
ก็ จริงๆก็ได้นะแต่โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณเขาส่วนใหญ่ถ้าเกิดไปด้วยงานหรือไปเที่ยวดูอะไรก็สักประมาณเจ็ดวันสิบก็เต็มที่นะโดยส่วนใหญ่ประมาณเจ็ดวันสิบสี่วันแต่เดือนหนึ่งไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
แล้วถ้าตายแบบว่าอุบัติเหตุปึ้งแล้วก็วิญญาณหลุดไปมันกลับมาได้ไหมฮะ
ถ้าหลุดไปโดยที่ยังมีสายใยอยู่คือยังไม่หมดอายุขัยกลับมาได้ก็คือแบบว่าพวกที่ฟื้นกลับมาใหม่ก็เหมือนเคสแรกที่แบบตายแล้วอาจจะได้ไปหลงอยู่ในโลกวิญญาณไปเห็นเขียงเห็นผีอะไรแล้วก็กลับมาฟื้นขึ้นมาใหม่ได้นั่นคือ
อือฮึ
อืม
สายใยหรือกรรมยังไม่หมด
บางคนตายมาแล้วระลึกชาติได้ว่าชาติที่แล้วตัวเองเป็นอะไร
อ่า
อ่า
อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่คนถามเยอะ
ครับ
ว่าเอ้ยทำไมตายแล้วฟื้นมันระลึกชาติได้หรือมันเห็นผี
อืม ครับ
คือเคสนี้ไม่อธิบายได้ไม่ยากเพราะว่าพอมันตายปุ๊บจิตมันออกจากร่างคือการที่เราไม่เห็นผีเนี่ยเป็นเพราะว่าร่างจิตเราเนี่ยมันผูกกับร่างมากเพราะฉะนั้นจิตมันก็อยากจะเห็นด้วยตาฟังด้วยหูอย่างเดียวมันก็เลยไม่รับรู้สิ่งที่ละเอียดกว่านั้น
ครับ อืม ใช่ ครับ
แต่พอจิตมันออกจากร่างปุ๊บมันมันเป็นวิญญาณคราวนี้มันเห็นด้วยวิญญาณล้วนๆมันก็เห็นผีเห็นอะไรได้ตามปกติเพราะฉะนั้นพอมันเคยเห็นตรงนั้นแล้วพอมันกลับเข้ามาใหม่การซ้อนมันจะไม่สมบูรณ์เหมือนกับสมัยแรกที่เรายังมีชีวิตอยู่มันก็จะซ้อนแบบกึ่งๆอาจจะไม่เต็ม
ครับ อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโซนที่ทำให้ สัมผัสถึงอะไรที่ละเอียดกว่าปกติได้ก็ทำให้คนพวกนี้สามารถเห็นวิญญาณได้แต่ถามว่าเห็นได้ถูกต้อง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอันนี้ แล้วแต่การปฏิบัติ
ครับ
ช่วงแรกที่กลับมาเนี่ยอาจจะเห็นได้ชัดกว่าเพราะช่วงนั้นไม่มีอุปทานไม่มีเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไร
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดพอเริ่มเห็นและเริ่มมีเรื่องเงินทองเข้ามาเริ่มมีเรื่องชื่อเสียงเริ่มมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้าทรงอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันก็จะเริ่มมีกิเลสอุปทานเข้ามาคราวนี้ก็จะกลายเป็นการปรุงแต่งไปด้วยเห็นจริงๆมีตัวเดียวเห็นเป็นสิบตัวอะไรประมาณนี้ก็มี
กิเลสใน จิตมนุษย์ อืม คิดไปเอง
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสมมติมีเพื่อนมาบอกว่าเขาอะตายแล้วฟื้นหรือว่าตายแล้วเกิดใหม่ เราจะรู้ได้ไงว่าอันเนี้ยคือ จริงหรือไม่จริงอะฮะ
คือตายแล้วฟื้นเนี่ยพิสูจน์มันมันชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่ามันการตายโดยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนว่าเขาเคยตายจริงแต่ว่าปัญหาคือฟื้นขึ้นมาแล้วไอ้สิ่งที่เขาเห็นนั้นมันจริงหรือเปล่า
อืม
ซึ่งจริงก็พิสูจน์ไม่ยากเพราะถ้าเกิดคุณเห็นผีหรือวิญญาณจริงเนี่ยมันก็วิธีพิสูจน์เหมือนที่หลวงตาหลวงปู่ท่านบอกเสมอคือให้เช็คอุปทานเสมอสมมติคุณเห็นผีตรงนั้นจริงๆคุณถามผีมาสิในเรื่องที่มันพิสูจน์ได้แล้วคุณไม่รู้
ครับ อืม
อย่างเช่นว่าตรงนี้ไอ้ผีตรงนั้นมันชื่ออะไรมันตายเมื่อไหร่แล้วเราไปเช็คกับประวัติทะเบียนเอาตรงอันนี้โอเคใช้ได้หรือไอ้ผีพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่าแล้วเกิดเหตุผลเกิดเหตุนั้นขึ้นจริงๆก็แสดงว่ามันไม่ได้มั่วคือต้องเช็คไม่ใช่แบบว่าพูดไปเรื่อยตรงนั้นมีผีห้าตัวสิบตัวแล้วไม่เช็คมันก็มั่วไปเรื่อยเราเรายากจะพิสูจน์
อืม อืม ครับ อืม ครับ อือฮึ
อืม
ต้องเช็คด้วย
อือฮึ นี่ก็เป็นเคสในเรื่องของนี้ที่แบบตายแล้วฟื้นนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็ยังได้ยินเรื่องเล่าเหล่านี้อยู่เยอะเหมือนกันยังมีเคสต่างๆเหล่านี้อยู่
มันก็ยังมีอยู่เป็นปกติ
แต่ว่ามันก็น้อย
เคสแบบโยกย้ายวิญญาณแล้วนะดูในหนังเดี๋ยวนี้เขาจะมีโยกย้ายวิญญาณ
อ่าฮะ
อ่า
ย้ายจิต
วิญญาณเนี่ยสมมติใช่ย้ายจิตแล้วก็สมมุติว่าเราไม่อยากยังไม่อยากหายไปอ่ะก็ไปย้ายแล้วก็เอาในหนังก็คือฆาตกรรมคนอื่น
ใช่
อ่า
ตายแล้วก็พอวิญญาณออกเตรียมย้ายอัญเชิญ
เพราะว่าในทางวิทยาศาสตร์ก็เริ่ม ก็เริ่ม
พยายามจะย้าย
เอ่อพยายามย้ายจิตตรงนี้อยู่
แล้วในความเรื่องเล่าแบบนี้มีไหมครับ
ก็คือสาย
ย้ายแบบหมอหมอมาย้ายพลังแล้วก็ย้ายมาสิงในร่างใหม่
สายพระอภิญญา คือทำได้อย่างเดียวคือสายครูบาอาจารย์สายอภิญญาที่ย้ายด้วยการทำงานต่อ
อืม
ถึงได้ใช้อภิญญาในการปรับธาตุแต่ถ้าคนทั่วไปทำไม่ได้หมอผงหมอผีทำไม่ได้เพราะมันต้องใช้ฤทธิ์เยอะมากต้องสำเร็จกสิณต้องปรับธาตุทั้งหมดได้แล้วก็ต้องรู้เรื่องของกรรมทั้งหมดถึงจะรู้ว่าเอ้ยคนนี้หมดอายุขัยจริงๆนะมีกรรมเป็นยังไงเราเข้าไปแล้วจะเป็นผลยังไงอะไรประมาณนี้เพราะ
นั้นแสดงว่า ก็ย้ายทั่วไปไม่มี
อืม
ฉะนั้นแบบไม่ใช่คนทั่วไปจะทำได้
ครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นมุมมองของการตายและฟื้นในทางพุทธศาสนานะครับตามข้อมูลที่ เรามีกันอยู่นะครับดังนั้นข้อมูลตรงนี้ถ้ามีใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่ามีเคสมีกรณีหรือบางคนที่ ตายแล้วฟื้นจริงๆอ่ะ inbox มาคุยกับเราหน่อย
ตายฟื้นจริงๆ
เราก็อยากจะรู้ว่าเออเขาไปเจออะไรมาบ้างเผื่อเอามาเล่าในรายการกันนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าติดตามกันได้แล้วก็สอบถามได้ทางแฟนเพจ GHOST GURU นะครับแล้วก็ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube GHOST GURU ก็เจอพวกเราทั้งสามคนได้เหมือนเดิมนะครับรวมทั้งอย่างที่บอกไปก็คือเดี๋ยวทุกวันเสาร์อาจารย์จะมีการ live streaming สดๆที่ช่อง แฟนเพจ GHOST GURU และก็เราจะนำมา rerun ในวันพุธทุก สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทุกพุธนะครับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ